จากกรณีการเกิดอุบัติเหตุรถทัวร์ทัศนศึกษาของเด็กนักเรียนบ้านดงหลบ จังหวัดนครราชสีมา เบรกแตกชนท้ายรถ สิบแปด ล้อ บนถนนหมายเลข สามศูนย์สี่ ช่วงระหว่างอำเภอวังน้ำเขียวกบินทร์บุรี จนทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก จากเหตุการณ์ดังกล่าวนำมาซึ่งแผนป้องกันการเกิดอุบัติเหตุระยะสั้นและระยะยาว จากการลงพื้นที่ของทีมข่าวพบว่า เมื่อสิ้นสุดเขตจังหวัดนครราชสีมา ถนนบริเวณดังกล่าวระยะทางกว่า สิบสอง กิโลเมตร มีลักษณะเป็นคอขวดหรือสองช่องจราจร เส้นทางมีความลาดชัน และมีโค้งหักศอกจำนวนมาก ประกอบกับเป็นอีกหนึ่งเส้นทางหลักที่มีการขนส่ง จึงทำให้มีรถบรรทุกหนักขนาดใหญ่วิ่งผ่าน การขับแซงรถบรรทุกที่วิ่งช้า ลักษณะของถนน และภูมิศาสตร์สองข้างทางเหล่านี้ จึงเป็นที่มาของการเกิดอุบัติเหตุและความสูญเสียบ่อยครั้ง ทางด้านนายสนิทพรหมวงศ์รองอธิบดีกรมทางหลวง พร้อมคณะลงพื้นที่สำรวจเส้นทางและหาแนวทางวิธีการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ทั้งในระยะสั้นและระยะยาวอย่างเร่งด่วน โดยในระยะสั้นนี้จะรีบดำเนินการติดตั้งป้ายเตือนต่างๆเพิ่มมากขึ้น ปรับปรุงบริเวณสองข้างทางให้มีทัศนวิสัยในการมองเห็นที่ดี โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นทางโค้ง เพื่อให้สามารถมองเห็นรถที่วิ่งสวนมาได้ การสร้างจุดพักรถสองข้างทาง เพื่อให้ผู้ขับขี่ได้มีโอกาสจอดตรวจเช็คสภาพของรถยนต์ในจุดเสี่ยงที่มักเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง การตีเส้นจราจรเพิ่ม ทั้งขาขึ้นและขาลง เพื่อให้สามารถมีช่องทางที่จะแซงรถบรรทุก หรือรถโดยสารสาธารณะที่วิ่งช้าได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้ยังได้พิจารณาสร้างทางจอดรถฉุกเฉินเพิ่มเติม ไว้สำหรับรถที่เสียไม่สามารถควบคุมรถและจอดรถเองได้ และคาดว่าจะดำเนินการเสร็จสิ้นก่อนถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์
แม้แต่สองข้างทางที่มันเป็นช่วงโค้งเนี่ยเราก็ไปขอความร่วมมือจากจังหวัดเพื่อให้ประสานกับทางอุทยานประสานกับทางป่าไม้เราขอเปิดเคลียร์สองข้างทางให้มันมีทัศนวิสัยในการมองเห็นได้ชัดขึ้นอันนี้ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็บอกให้ทางพื้นที่เนี่ย ในจุดที่มันเป็นสองช่องจราจรแต่ลักษณะของทางโค้งและก็รถบรรทุกที่วิ่งช้าเพื่อเอ่อช่วยในแง่ของรถที่มันแซงกันขึ้นมาโดยโดยโดยระยะกระชั้นชิดแล้วก็บนทางโค้งเนี่ยเราก็ไปประสานกับทางอุทยานอีกว่าช่วงไหนที่เรามีที่อยู่แล้วบนคันทางอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้กระทบกับ สิ่งแวดล้อมหรือป่าไม้เนี่ยก็ขอความร่วมมือให้เราขยายเพิ่มผิวโดยโดยโดยไม่ใช่ไปขยายไปเป็นสี่เลนนะ พอเพิ่มพื้นที่ผิวขึ้นมาเนี่ยเราก็จะมาจัดช่องจราจรใหม่จากสองช่องเราก็จะตีเส้นให้มันเป็นสามช่อง จุดที่เราเห็นว่าน่าจะเป็นการป้องปรามได้ดีอีกอันนั้นก็คือการเพิ่ม จุดพักรถหรือจุดตรวจสภาพรถโดยโดยคนขับรถเองเนี่ยโดยเฉพาะที่สำคัญก็คือเราให้ความสำคัญก็คือรถโดยสาร สาธารณะรถบรรทุกขนาดใหญ่นะครับช่วงที่จะมีการลงเขาหรือไปเป็นสองเลนเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ให้จอดเช็คสภาพรถ
ทั้งนี้รองอธิบดีกรมทางหลวงยังได้กล่าวอีกว่าได้ประสานขอความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งจังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดนครราชสีมาต่างก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการขอพื้นที่เพื่อสร้างจุดสกัดในช่วงรอยต่อระหว่างจุดสิ้นสุดเขตจังหวัดนครราชสีมาและเข้าสู่จังหวัดปราจีนบุรีนอกจากนี้ตลอดเส้นทางยังมีจุดบริการประชาชนด่านตรวจอยู่เป็นช่วงๆตลอดเส้นทางเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยให้กับผู้ที่ใช้เส้นทางดังกล่าวกฤติศักดิ์สุวรรณเสาถ่ายภาพวิวัฒน์ศรีกระสังเคเบิลนิวส์รายงาน